คุณสนใจงานนวดแผนไทยในต่างประเทศไหม วิดีโอนี้คุณจะได้เห็นอายุและภาษาไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานนวดแผนไทยในต่างประเทศ และรายได้ดีด้วย On the Moon เป็นช่องนำเสนอสาระชีวิตอยู่ต่างประเทศ คุณจะได้เห็นมุมมองแนวคิดการใช้ชีวิต อยากรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกด subscribe วันนี้ On the Moon ขอนำเสนอหมอนวดแผนไทยมือฉมัง ลูกค้าติดหนึบ อายุกับภาษาไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานในต่างประเทศ พบกับลัคอเมริกา
พี่ลักษณ์อายุเท่าไหร่คะ
62 ค่ะ
ยังดูสาวมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ลักษณ์พอบอกการศึกษาที่ไทย
จบป.4 ค่ะ จบป.4 เน็ตๆเลยค่ะ ไม่ได้เลยจากนั้นเลย
มาอยู่อเมริกานานกี่ปีแล้ว
เกือบ 7 ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่ลักษณ์ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เปลี่ยนจากดูแลคนป่วยมาทำร้านนวด
นวดแผนไทย
แผนไทย
ทำยังไงวันละกี่ชั่วโมง
พี่เข้า 11 โมง ร้านก็จะมีกำหนดเลิก 2 ทุ่ม แต่ร้าน appointment ก็จะใครมา 2 ทุ่มก็จะได้อีกชั่วโมง ก็เป็นเลิก 3 ทุ่ม ก็ไม่เป็นไร แล้วพี่ทำ 6 วัน พี่จะหยุดวันศุกร์วันเดียว พี่เลือกที่จะทำ
ค่ะ
6 วันเอง ไม่มีใครบังคับ
เลือกที่จะทำ6 วัน เพราะว่า
เพราะหนึ่งงานมันไม่หนัก เงินมันก็ดี <laughs> พี่ไม่รู้คนอื่นทำไมก็ต้องชอบทำ 3 วัน 4 วัน พี่ไม่เข้าใจ แต่พี่ชอบทำ 6 วัน
แล้ววันหนึ่งนี้ทำกี่ชั่วโมง
โอ้โห เสาร์อาทิตย์นี่อย่างน้อยก็ 8 8 อะ วันธรรมดาก็ 5 6 สโลจริงๆก็ 4 2 สัปดาห์นวดน้อยสุดก็คือ 80 ชั่วโมง
แล้วค่าตอบแทนพอจะบอกได้ไหมคะ
ค่าตอบแทนบอกได้ค่ะ ก็คือก่อนเสียภาษีเจ้าของร้านก็ให้ 30 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ทิปสดก็แขกก็ให้ต่างหาก
ทิปสดหมายถึง
เงินสด แต่ถ้าซีดีเขาก็จะบวกไปในบัตรเครดิตที่เจ้าของร้านเก็บ เขาก็จะมาบวกให้กับเงินเดือนออก เพราะว่าเขาไม่จ่ายให้สดๆ ตอนนั้น แขกไม่ได้ให้สดๆ
แต่ถ้าเป็นทิปที่ให้กับบัตรพวกนี้จะต้องหักภาษี
ใช่ค่ะ แต่เราก็โอเคค่ะ เพราะว่ามันไม่มากค่ะ เดือนนึงก็ 700-800 อย่างเงี้ยค่ะ เงินที่แขกให้มาที่แยกออกจากราคานวดแล้วอ่ะ เดือนนึงก็ 700-800 เท่านั้น ไม่เป็นไรเลย ให้มาเถอะ <laughs> ในเครดิตก็ให้มา
ให้มาเถอะ แบบไหนก็เอา
แบบไหนก็ได้ค่ะ ไม่คิดมากเรื่องเสียภาษี ถ้าอยากอยู่ประเทศนี้ต้องเสียภาษีค่ะ แล้วต้องไม่หลบ เสียภาษีก็ได้ลดหย่อนอะไรบ้างเล็กน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่มันก็ต้องจังอย่างต้องเสีย พี่ไม่หลบนะคะ ภาษีเต็ม
ทำไมพี่ลักษณ์เต็มใจในการเสียภาษีที่นี่มาก
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นกฎหมายเลย ใครที่ทำงานถูกต้องตามกฎหมาย ต้องเสียภาษีตามกฎหมาย แล้วเงินที่เขาเก็บจากภาษีเราไปเนี่ย พี่มองว่า เขาไปทำประโยชน์ให้กับพี่ด้วย เพราะพี่มาอยู่ที่นี่พี่ขับรถ พี่ได้ขับรถบนถนนสวยๆ บนถนนไม่มีหลุมมีบ่อ พี่คิดว่ามันเป็นเงินภาษีของพี่นี่แหละไป แล้วก็สวนสาธารณะที่พี่ต้องพาลูกพาหลานไปเที่ยว มันสวย มัน มีหญ้ามีต้นไม้สวยงามพวกนี้ ก็คงจะเป็นเงิน ภาษีที่เรามีส่วนร่วมไปทำให้สวนนะสวนถนนมันสวยงามที่เราพาลูกหลานไปเที่ยวเล่น แล้วก็สวนเด็กเล่น เครื่องเด็กเล่นที่เราไปใช้ฟรีอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ไปแล้วมันก็มีอำนวยความสะดวก บางทีก็ยังมี security คอยดูแล
อืมอือฮึ
มันก็ได้หลายอย่างนะ
ค่ะ
พี่ไม่มายหรอกค่ะ เต็มใจ
ยอด
<chuckles>
แล้วทีนี้ทำงานนวดแผนไทยเนี่ยพี่ลักษณ์มี license
ใช่ค่ะ
ได้มายังไงคะ
เราก็ต้องไปเรียน ทุกคนที่อยากเป็นหมอนวดก็ต้องไปเรียน เรียนให้ได้ license มา มันมีหลายโรงเรียนนะที่ซานฟรานเนี่ย เรียนจนจบคอร์สแล้วก็ไปสอบ แต่สมัยก่อนมันไม่ต้องสอบ
พี่ลักษณ์เรียนกี่ปีที่แล้ว
โอ้โห หลายปีจนจำไม่ได้แล้วเนี่ย ประมาณ 4 ปีได้แล้ว
เรียนคือนั่งเรียนยังไง
ก็ที่เรียนเขาก็ไปปั๊มบัตรกัน ปั๊มบัตรเก็บชั่วโมงแค่นั้นเองไม่ยาก
อ่าฮะ ก็ไปนั่งเรียนในห้องเรียน
ใช่ เขาก็ไปนั่งเรียนในห้องเรียนกัน
เรียนยากไหม
ก็ยากนะ สมัยก่อนมันก็ไม่ยากมาก แต่เดี๋ยวนี้มันยากอะ
คือต้องจำอะไรมั่ง
มันต้องจำว่าเส้นนี้ไปเส้นนู้นเรียกอะไร
เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ไม่ แต่ว่าสมัยก่อนมีครูคนไทย
อ๋อ
อะฮะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ ต้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ใช่ แล้วพี่ก็ไปเรียนเพิ่มเติมเมืองไทย สมัยก่อนนะ ถ้าใครมีเมืองไทยมา ก็ยังเอามาขึ้นที่นี่ได้นะ
หมายถึงว่าเรียนโรงเรียนนวดที่ไทย
ใช่
อืม
ถ้าครบ 500 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็สามารถเอามาสอบเทียบ
เทียบกับที่นี่
license ได้
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องไปเรียนเอง
ไม่ได้
สมัยก่อนโรงเรียนเขาส่งให้ใบจบอะ เหมือนกับว่าเราได้รับ ใบจบจากโรงเรียน โรงเรียนเขาจะไปยื่นที่ city ให้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เพราะว่าต้องไปนั่งสอบเอง พี่ก็ไม่รู้ พี่จบมาหลายปีแล้ว
อันนั้นก็คือพี่รักก็ได้ license มา
<chuckles> ใช่ ต้องไม่ได้ไม่มีตำรวจจับนะ <chuckles> จะได้
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าไม่มี license ตำรวจจับดีกว่าใช่ไหมยังไงต้องมี
อ่าฮะอ่าฮะ
license
การมาทำงานนวดพี่รักว่ามีความยากความง่ายยังไง
ถ้าเรานวดเป็นไม่ยาก แต่จะตอนยากก็คือถ้าเราไปเจอแขกงอแงอะไรอย่างเงี้ยก็จะยาก คือนวดตรงนี้ก็ไม่ดี นวดตรงนั้นก็เจ็บไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
นวดตรงนี้ก็เบาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
บางทีนวดเสร็จพี่ก็เจอปัญหาเยอะแยะ เขาบอกว่าก่อนมาเขาไม่เจ็บตรงนี้ แต่พอนวดเสร็จเขาเจ็บตรงนี้ เจ้าของร้านพี่ก็ใจดีก็ให้เขานวดฟรีไปเพิ่มอีกอย่างเงี้ย
เรามาอยู่ที่ต่างประเทศเรื่องภาษา มีปัญหาอะไรยังไงไหมคะ
มีปัญหาค่ะ แต่มันก็ผ่านไปด้วยดี เพราะว่าไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นเวลานานๆแต่ละครั้งนะคะคำไหนที่จำเป็นก็พูด อันไหนที่พูดไม่ได้คนที่นี่เขาก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว
แต่พี่รักคือสามารถสื่อสาร
สามารถสื่อสาร
พื้นฐานได้
นิดหน่อยได้ นิดหน่อยได้
อืม
เยอะๆไม่ได้ค่ะ
เรื่องภาษากับการทำงาน เวลาเรานวดลูกค้าที่มาที่เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
ภาษานวดต้องฟังให้ออก <laughs>
<chuckles> ยังไง
ถ้าสมมุติเราเบาเขาก็จะบอก more more ก็รู้แล้วต้องเพิ่มใช่ไหม
อือฮะ
เขาบอก more strong อย่างนี้เราก็
อือฮะ
more strong ให้เขา ถ้าเขาเจ็บเขาบอกว่า
อือฮะ
lighter เราก็เบาให้เขา
อือฮะ
อันนี้ต้องฟังออกค่ะ
อือฮะ อือฮะ
ถ้าเราแรงไป ถ้าเขาบอก medium medium เราก็ต้องผ่อนมาหน่อย
อืม
อันนี้ต้องฟังให้ออกนะ
อืม อือฮะ
มันเป็นอาชีพที่เราต้องหาเงินไม่ได้ต้องฟังออกค่ะ
อือ อือฮะ
แล้วก็คือในห้องนวดต้องฟังลูกค้าออก
อือฮะ
ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก
อืม
ก็จดไว้เลยมาใหม่ๆก็จดเลย
อืมอืม
ฮะ soft medium strong อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วพี่ ก็ทำงานร้านนวดก็มีใช้อยู่ไม่มาก ถ้าเขาผ่าตัดตรงไหนมาเดี๋ยวก็จะชี้ให้เราดู หรือว่า reception เขาจะบอกเราเองว่าเขาผ่าตัดตรงนี้มานะ
อืม
อย่าไปดัดเขา อย่าไปโดนเขาเนี่ยค่ะ
อืมแล้วระหว่างนวดมีสนทนาเรื่องอื่นๆอะไรแบบนี้
มีค่ะ ก็เขาก็จะถามว่า อย่างพี่ไป vacation มานานๆเขาก็ถามว่าไปเที่ยวไหนมันสวยไหมเมืองไทยเราก็ต้อง
อืม
รีบจ้วงเลยเราก็บอกสวยมากเมืองไทยอ่ะ ไปบ้างสิก็บอกถ้าเขา
อือฮึ
free time ให้เขาไปมั่ง
<chuckles>
พูดเอาหน้าไว้หลังหลังไว้หน้าแขกฟังออกหมดแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แขกฟังออกหมดแล้ว
<chuckles>
พูดไว้หน้าหน้าไว้หลังรู้เรื่องค่ะ
เออ ค่ะ
ก็บอกเขาว่าเมืองไทยอ่ะมันสวยงาม
อือฮะ
ไปเที่ยวสิอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮะ
แล้วถามที่ไหนสวยก็ส่วนมากจะแนะนำภูเก็ตถ้าจะดูวัดสวยงามก็ให้ไปที่ในตัวเมืองกรุงเทพ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แขกติดเยอะนะพี่อะขาประจำเพียบ
พูดไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็นวดอย่างเดียวไงเขาคงชอบตรงนี้ <laughs> นวดอย่างเดียวเลย
สบาย
พูดไม่ได้ไงก็นวดอย่างเดียวถ้าเขาถามถึงจะพูดอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงล่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ภาษาก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานถ้าตั้งใจจริง ดูแล้วคุณคิดว่ายังไง เขียนคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และติดตามความเป็นมาเป็นไปของชีวิตลัคอเมริกาได้ในตอนต่อๆไป เธอมีมุมมองชีวิตที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วพบกับ On the Moon ได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์หน้าจะเป็นใครนั้นรอติดตาม แล้วเจอกัน บาย